สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับ
อ่าผมโบ้นะครับจาก Spirit Channel นะครับ
คึกคักเหลือเกิน
วันนี้มีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้ว
เออคราวที่แล้วเผ็ดเผ็ดไม่เอานะ
เลิกพอเลิกจบละ อันนี้เป็นเรียกว่านวัตกรรมของที่นู่น
เออ อืม
อาหารการกินที่ง่ายมาก
เหรอง่ายอันนี้ง่ายเลยใช่ไหม
ก็เข้าใจใช่ไหมคนญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องแบบเวลาทุกนาทีเขาเนี่ย
มีค่า
มีค่าเวลากินเนี่ยเขาห้ามเดินกินนะ
เออ
เดินไปเคี้ยวไปยัดแซนด์วิชไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
อันนี้เสียมารยาทห้ามทำที่ญี่ปุ่นนะคือเดินไปจริงๆ
เหรอ
ยกเว้นสวนสนุกอันนั้นไม่เป็นไร
อ๋อ
อ่า อันนั้นคือแบบเหมือนซื้อป๊อปคอร์นแล้วกินนิดๆหน่อยๆได้แต่ถ้าแบบคุณซื้อแซนด์วิชเดินไปกินไปโอ้โหมองกันทั้งบางเลยเคยทำแล้ว
อืม อ่า เหรอ โอ้
แล้วก็ห้ามกินบนรถไฟฟ้าด้วย
อันนั้นก็ห้ามอยู่แล้ว
โอ้โหมี
บ้านเราก็ห้ามไม่ใช่เหรอ
วันนั้นควักเข้าไปหิวไงปึ๊บมองกันทั้งรถไฟฟ้าเลย
เออ ที่ไหนที่ญี่ปุ่นหรือที่นี่
ญี่ปุ่น
อ๋อ โอ้
แบบประมาณหิวๆไงเพราะไปญี่ปุ่นบางทีเราก็แบบเหมือนไม่มีเวลาอะไรไงแต่มันมีนวัตกรรมอันนึงที่เรียกว่ากินง่ายแล้วประหยัดเวลาคือเดินไปก็ยัดใส่ปากได้เลยก็คือแบบดูไม่น่าเกลียดเหมือนเราเหมือนเราเดินไปกินไปอ่ะ
เออ เออ เปลี่ยนเวลา อ๋อ งั้นรอบนี้ไม่ต้องต้มมาแล้วดิ
ไม่ต้องต้มมัน
เหรอ
ง่ายอันนี้
ไหนนะล้วงมา มันมันถ้าล้วงมันอุบาทอย่างมันเกาตูดไหม
อ่ะมา อันนี้
อะไรวะ
หมดอ่ะ
เดี๋ยว มีหลายไส้เหลือเกิน
อ่ะมีหลายไซส์
อ๋อมีอันเล็กกับอันใหญ่
อืมอันนี้ก็เรียกว่าเนื้อแท่งเป็นเนื้อแท่งครับอยู่
มันเขียนว่า pencil เลยนะ
ใช่ครับกินง่ายครับสะดวก
อ่ะอันนี้อันเล็ก
อันเล็กก็แบบเด็กๆกิน
อืมมีการ์ตูนด้วยมีแพนด้า
ใช่รสชาติเหมือนกันเพียงแต่ว่าต่างไซส์เช้าๆรีบเหมือนกับกินอะไรไม่ได้ต้องนั่งรถไฟฟ้าต้องอะไรมันเวลามันจำกัดเงี้ย
อืม
เอ่อเพื่อนผมก็บอกว่าอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ากินกันแบบรองท้อง
ลองท้องได้เลยเหรอปะ
ใช่เขาบอกรองท้องเลยเขาบอกอร่อย
เหรอ จริงเหรอ
ใช่
มันใช่เนื้อจริงเหรอเหมือนขนมเลยว่ะ
ก็เป็นเนื้อบอกว่าเนื้อแท่งเขาบอกที่เนี้ยก็กินได้เลย
เอาแบบปลอดภัยก่อนไหมกินอันเล็กก่อน
อ่ะเราเรียกก่อน
จะได้ไม่เสียของ
เราลองกันเลยแล้วกันง่ายๆอันนี้ไม่ไม่ยากก็แค่ฉีกจะเป็นซองสุญญากาศนะครับอันนี้เดี๋ยวซองจะไปแบบเนี่ยมันจะแบบแนบเลย
เออนะ ใช่ มัน มันแนบไปกับเนื้อเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราก็ลองฉีกดูเผื่อมันโตขึ้น
มันไม่โตแล้วหมดอายุยังวะ
ยัง
หมดเดือนห้า
อืม
โอเคกินได้
แล้วเราก็ลองฉีกดู อืม
เหนียวจังวะมีกรรไกร
นี่อ่ะฉีกได้แล้วนี่ไงอ่ะฉีกได้ปะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่มันจะเป็นแบบนี้นี่จะมีคราบน้ำมันอยู่ติดนิ้วผมนี่อันนี้คราบน้ำมันเนาะ
มีค่าน้ำมันด้วย
นี่ไงน้ำมันใช่ปะมีน้ำมัน
แต่มันเหนียวมากเลยนะแล้วพี่แกก็ไม่ทำรอยบากฉีกให้ด้วย
ฉีกฉีกฉีกเออฉีกด้านบน
เมื่อกี้ก็ด้านบนไม่เข้าวะเนี่ย
เอากรรไกรไหม
นั่นสิ
เอาผมวางผมเอากรรไกรก่อน
เขาซีลลึกมากอ่ะ
ปิ้งใส่คัตเตอร์มาได้
เออ
บาทอ่า
เออเห็นไหมมีอุปกรณ์มันก็ง่าย
บ้าง เนี่ยว่ามันจะมันๆจะมีแบบ
เฮ้ย กลิ่นแม่งไส้กรอกเลยอะ
ใช่
ตกลงเนื้อหรือหมูวะเนี่ย
เนื้อ
ใจเย็นใจเย็น
อือหือ ผมเคี้ยวละ อืม มันเหมือนไส้กรอกแห้งแหละ
พอบอกว่าเหมือนไส้กรอกเลยนึกว่าเป็นหมูไง
แต่จริงๆมันคือเนื้อ
เนื้อเหรอ เราก็อ่านญี่ปุ่นไม่ออก ถ้ารู้ว่าอร่อยขนาดนี้นะ กินแท่งใหญ่ดีกว่า
อืม
เอาอุปกรณ์กัน อืมนี่เนี่ยอันเนี้ย จึงเดียวนะ ฉีกได้ง่าย
ไม่ต้อง ญี่ปุ่นเขาบอก
ๆอ้าว
นี่นะฉีก
อ๋อ เอาชิบหายมันมีตรงนี้นี่หว่าแล้วอเล็กมีป่ะ
มี
มีเหรอ เอา <laughs> แล้วเมื่อกี้ทำอะไรกันเนี่ย แม่งเป็นการรีวิวที่ไม่มีการทำการบ้าน
ไหนฉีกใหม่ทีดิ
<laughs> ทันป่ะวะ
ทานทันอยู่
เฮ้ย
เออ
โอ้ย อ๋อมันทำวิธีฉีกไปแล้วไม่น่าล่ะเราก็บ้าอยู่ว่าญี่ปุ่นมันทำอะไรให้มันง่ายๆดีวะ <laughs> แต่มันเมื่อกี้มันแกะยากจัง
ฉีกง่าย
อืม
ไปลองทำใหม่ทีโชว์เนี่ยอันนี้
อันใหญ่อันเล็ก
อันนี้ห้ามเขินนะเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เขินละอันนี้เอาใหม่
อันใหญ่อันเล็ก
อ่ะโชว์อันเล็กให้ดูอันเล็กก็มีเมื่อกี้เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยอันเล็กไม่มีเปล่าเลยต้องฉีก
อ่ะ อ๋อ
ตรงนี้นี่เห็นไหมมีรอยฉีกอ่ะตรงนี้
อ่ะ
อึ๊ก
อืม
แต่เข้าปากดูท่าดูภาพผมดิ ไม่เลอะมือ
อ๋อแต่ถ้าอันใหญ่ก็บากไว้ใหญ่หน่อยแล้วก็ฉีก
กินแบบนี้ แค่นี้ก็พอเดี๋ยวเลอะมือ
อืมก็
กินเลย
ปอกอย่างนี้เลยเออดีดีดีแล้วก็กินเข้าไปเลย
เออ เออแค่นั้นเอง
เนี่ยตลกบริโภค
ง่าย
อืม แต่จริงๆนะคู่กับข้าวเหนียวบ้านเรา work กันนะ
มันแท่งไม่กี่เยนเอง
อ๋อเหรออันเล็ก
แท่งเล็กอะสามสิบแท่งใหญ่ห้าสิบเยน
เยน สามสิบเยนมันประมาณกี่บาทร้อยเยนสามสิบบาทใช่ไหมสามสิบเยนก็ประมาณสิบบาทไม่ถึงสิบบาทด้วย
อืม ไม่ถึงสิบบาท
แปดบาทเก้าบาท
อืม
อันอันใหญ่อะกี่เยน
อันใหญ่หกสิบเยนราคาเหมือนห่างขึ้นจริงแต่ว่าจะได้เยอะกว่า
มันจะได้เยอะกว่าหน่อยหนึ่งอะเนี่ยสมมติว่า อันเล็กอยู่นะอันเล็ก เห็นไหมมันจะเลยมาอีกประมาณ เกือบเซนหนึ่งอะ
อ่าใช่รสชาติก็เหมือนกับสดใหม่
อืม
ไม่เลวร้ายมากแล้วก็กินง่ายถ้าอยู่ที่นั่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารที่เก็บได้นานก็ถ้าเป็นภัยพิบัติก็ถือว่านี้ก็เป็นต้นๆเลยที่ไว้ใช้กิน
อืมอืม
ถ้าคุณไปญี่ปุ่นนะแบบคิดอะไรไม่ออกจะกินอะไรหยิบอันเนี้ยซื้อมาเลยยี่ห้อแบบเนี้ยอ่ะให้ดูนะอีกทีหนึ่ง ยี่ห้อแบบเนี้ยแท่งเนี้ยอร่อย
อืม อ่านว่าอะไรยาไก่เหรอยากาอิ
ยากาอิ
ยากาอิ
ใช่อันนี้ชื่อยี่ห้อแบบบางคนแบบเป็นนักท่องเที่ยวสายประหยัดอะ
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องต้มมาม่าแล้วแบบกินเอ้ยจะกินอะไรดีซื้อไส้กรอกก็เยอะไปอะไรเงี้ย ก็ต้มมาม่าแล้วอันเนี้ยทำมาแล้วก็ทิ้งแล้วเคี้ยวกับมาม่า
อืมอืมมีใครเอาเข้ามาขายหน่อยไหม
ไม่น่ามีนะเห็นแล้วเจเล้งก็ไม่มีนะนี้
เหรอไอช้อปปิ้งออนไลน์มีไหมมีไหมมีไหมยัง
ไม่ไม่ไม่มีไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นใช่
ยังไม่มีใช่ไหม อืมอืม
นะก็ลองดูดูกันนะครับโอเค
อืม
อย่างแรกเลยอย่าลืมกด subscribe
อืม
กดระฆัง
เออราคาอย่างนี้
กระหยาบเลย
เออ
นะคอมเมนต์มานะครับว่า
นะ
เฮ้ยมีเนื้ออะไรแปลกๆมีอาหารอะไรแปลกๆมีของกินอะไรแปลกๆทิ้งลิงก์
อืม นะ
Shopee มาเลย คิดไม่ออกแล้วตอนนี้
ตันไปหมดแล้ว
ตันแล้วเนี่ยหาอะไรบอกอันนี้อยากให้พ่อบ้านลองชิมดูเขียดปลากระป๋อง
เออ เออ จะดีเหรอวะเขียดกระป๋องเลย
เฮ้ยมันมีอยู่ใน Shopee จริงๆนะ
มีเหรอ
แต่ไม่กล้าซื้อ
อย่าซื้อมาเลย
แต่ถ้าลูกเวทให้ซื้อมาให้เนี่ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็เขาจะบอกไม่เอาเขียดกระป๋องจะให้ซื้อไหม
แต่ถ้าเขาซื้อมาให้อ่ะก็ต้อง
ไม่แหละจะซื้อมา
เอาประมาณนี้แล้วกันไม่พูดแล้วเดี๋ยวพูดมาเดี๋ยวมาจริงๆอ่ะโอเค
เออ เออ
วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวตอนหน้าไปได้มาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
คัรับ
บ ตาดาดาดาตา
โอ้ เต้นทุกเทปเลยเว้ย
ตาดาดาดาตา